รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงใหม่นะครับขอบพระคุณมากๆครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วยนะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีสิงห์ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าชาวราศีสิงห์ในเดือนกุมภาพันธ์เป็นยังไงเอาละดาวประจำตัวคือดาวพระอาทิตย์นะครับดาวพระอาทิตย์นะครับในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับก็ย้ายเข้าไปอยู่ในราศีมังกรนะครับ
แล้วยังได้ตำแหน่งนะครับอุดมเกณฑ์ถ้ามีเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขหกนะอยู่ในภพอริของราศีปัสสาวะเกณฑ์เราจะเรียกว่าองค์เกณฑ์เอ้ยอุดมเกณฑ์นะเขาเรียกมีความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของทำสิ่งต่างๆนะตามชื่อเลยก็อุดมสมบูรณ์นะครับอะไรประมาณนี้นะ ก็ต้องบอกว่าชาวราศีสิงห์เองนะฮะดาวเข้ามาเป็นองค์เกณฑ์ตรงนี้และอยู่ในเรือนของ อริถามว่ามันให้คุณไหมมันให้คุณนะครับให้คุณเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานการต่อสู้การแข่งขันอันนี้ให้คุณแน่นอนนะแต่ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ถามว่าชาวราศีสิงห์กลัวไหมไม่กลัวเหนื่อยก็เหนื่อยนะเพราะเขาเก่งในเรื่องของการงานแก้ไขปัญหาอยู่แล้วนะครับแล้วทีนี้เนี่ยเอาละเดี๋ยวเรา เอ่ออ่าน ในเรื่องของฤกษ์ก่อนนะในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสองเนี่ยนะครับก็อยู่ในราศีมังกรนะวันที่หนึ่งถึงวันที่สองเนี่ยอยู่ในฤกษ์ของภูมิปโลอันนี้ให้คุณหลังจากนั้นในวันที่สามถึงวันที่สิบสองเนี่ยเริ่มจะเข้าฤกษ์ของเอ่อเทสาตีแล้วอันนี้เริ่มจะไม่ค่อยจะโอเคแล้วนะครับแล้ววันที่หกถึงวันที่เก้าเป็นจุดที่ชาวราศีสิงห์จะต้องระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งอุบัติเหตุการขัดใจอะไรต่างๆเนื่องจากว่าเข้านวางนะครับพิษ นะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับแล้วพิษตรงนี้เป็นพิษสุนัขเนี่ยพิษสุนัขมันเป็นเรื่องของของมีคมอะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้หมดส่วนนี้ต้องระวังและไปอยู่ในเรือนอริมันก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดเหตุได้นะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้นะครับเอาละตามความหมายภพเรือนเนี่ยตัวเราเองวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนอริเราก็เข้าไปแก้ไขปัญหาไปบริการไป take care ไปช่วยเหลือนะครับอะไรต่างๆเนี่ยนะก็จะทำให้เราเกิดเรื่องดีๆขึ้นนะเกิดสิ่งดีๆนะครับดาวพระอาทิตย์เองไปสัมพันธ์กับดาวพฤหัสบดีที่เป็นเจ้าเรือนเอ่อมรณะ นะครับแล้วก็ไปสัมพันธ์กับเจ้าเรือนปุตตะ นะแต่ว่าเป็นคู่มิตรกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าไอ้คู่มิตรเนี่ยให้คุณแต่ไอ้ตามความหมายภพเรือนเนี่ยนะครับตัวเราเองเนี่ยนะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของเอ่อไปเจอไปเจอกับดาวพฤหัสนะที่มาจากเจ้าเรือนปุตตะก็ให้ระวังในเรื่องของความประมาทเลินเล่อนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสเองมาจากเจ้าเรือนมรณะส่วนหนึ่งมรณะแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจการประมาทพลั้งเผลอใช่ไหมทีนี้ไอ้ดาวเจ้าเรือนมรณะมากุมกับตนุรักเราเนี่ยในเรือนอริมันก็มีเกณฑ์ที่เราจะประมาทเลินเล่อและทำให้เราเกิดอุบัติเหตุเพราะอย่าลืมว่ามันเข้าพิษสุนัขด้วยนะคุณมีเกณฑ์ที่จะเกิดอุบัติเหตุนะเจอของมีคมการทะเลาะเบาะแว้งอะไรต่างๆต้องระมัดระวังนะเพราะตนุกุมกับดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ยนะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับนะแต่ก็ถึงแม้มันจะเกิดเหตุก็น่าจะเจอหมอดีนะนะครับด้วยเหตุที่เป็นคู่มิตรเว้นแต่ว่าปีนี้นะดาวเสาร์เนี่ยเป็นกาลกินีเท่ากับเรือนนี้ทั้งเรือนเนี่ยเป็นกาลกินีหมดอันนี้ก็อาจจะหนักนิดนึงนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะดาวพระอาทิตย์เองยังไปกุมกับดาวเจ้าเรือนการเงินดาวพระอาทิตย์เองยังไปกุมกับดาวเจ้าเรือนลาภะคุณเองก็มีเกณฑ์นะครับที่จะต่อสู้แข่งขันนะหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะเพื่อก่อเกิดรายได้นะครับเพื่อทำให้เราเองประสบผลสำเร็จนะเพราะมันได้ทั้งลาภผลนะเพราะมันได้ทั้งการเงินนะถ้าคุณจะเสี่ยงโชคนะก็ให้เสี่ยงโชคเกี่ยวในเรื่องของเใบแจ้งหนี้ นะไม่ว่าจะเป็นค่าไฟค่าน้ำค่าอะไรเพราะตนุรักนะครับนะไปอยู่ในเรือนอริอริแปลว่าหนี้สินถูกไหมนะครับแล้วมันจะสามารถเกิดลาภผลได้นะเพราะว่ากลุ่มกับดาวพุธนะที่เป็นเจ้าเรือนของการเงินแล้วก็เป็นเจ้าเรือนของลาภะก็ลองลองเสี่ยงโชคกับเรื่องของใบแจ้งหนี้อะไรต่างๆก็อาจจะเฮงได้นะครับนะแต่ถามว่าตัวเองกุมดาวเจ้าเรือนตัวเราเองกุมดาวเจ้าเรือนลาภะมันก็ตัวเราเองมีโอกาสมีโชคมีลาภถึงแม้มันจะแสดงผลในเรือนของอริ เพราะเราไปต่อสู้เราไปแข่งขันเราบริการเราไป take care ก็เพื่อต้องการเงินเพื่อต้องการลาภผลนะมันก็มีโอกาสได้และที่ที่สำคัญดาวเสาร์เองเนี่ย นะครับเป็นเจ้าเรือนอริ อริเป็นอริเนี่ยเขาเรียกปราศจากศัตรู แคล้วคลาดนะชนะศัตรูแข่งขันอะไรก็ชนะเขาประมูลอะไรก็ชนะเขานะครับเคลียร์หนี้เคลียร์สินได้มีหนี้มีสินก็สามารถเคลียร์ได้ชาวราศีสิงห์ถ้าเกิดคุณมีหนี้มีสินเป็นก้อนโตเนี่ยนะ คุณเข้าไปขอส่วนเลยถ้าเป็นในแบงค์นะคุณเข้าไปเลยขอส่วนลดเท่านี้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 อะไรอะไรอย่างนี้ประมาณนี้เลยนะนะชี้เหตุผลว่าเราไม่ไหวอะไรยังอะก็ว่ากันไปนะคุณมีเกณฑ์ที่จะเคลียร์หนี้ได้นะครับเพราะว่าเวลาดาวเป็นเกษตรเนี่ยมันสามารถที่จะ เคลียร์หนี้เคลียร์สินนู่นนี่ได้แต่อย่าไปสร้างนะนะถ้ากรณีของคนไปสร้างนี่ก็อาจจะหนักอยู่พอเหมือนกันนะเพราะว่าดาวเสาร์แปลว่ายืดยาวนานนะ คุณก็ต้องระมัดระวังถ้าเป็นการลักินีเนี่ยมันก็มีปัญหานะไอ้ส่วนนี้คุณก็นะครับต้องระมัดระวังนะครับเอาละนะหลังจากนั้นตัวเราเองวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปัตตนิ อ่านะ นั่นหมายความว่า ตัวเราเองเนี่ยเป็นประ นะครับคำว่าประเนี่ยแปลว่าผู้อื่นนะทำเพื่อผู้อื่นทำเพื่อคู่ครองทำเพื่อแฟนนะเพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะ มีลักษณะเหมือน หึงหวงกันอะนะคู่ครองมีเกณฑ์หึงหวงหรือคู่ครองไม่ได้ดั่งใจคู่ครองมีเกณฑ์ที่จะทำอะไรให้เราแบบเสียใจได้เหมือนกันนะครับเพราะดาวพระศุกร์เล็งลัคนาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพินทุบาทนะพินทุบาทแต่ว่าดาวศุกร์เนี่ยมันไม่เหมือนดาวเสาร์คือดาวเสาร์เนี่ยคือเลือกมากเลยไม่มีแฟนแต่ดาวศุกร์เนี่ยแฟนเจ้าชู้ <laughs> หรือไม่ได้ดังใจอะไรประมาณนี้นะแหมเดินควงแขนกันนี่ตานี่เหล่มองสาวคนอื่นอะไรประมาณเนี้ยดาวศุกร์จะเป็นอะไรคือเสียใจเพราะเสน่ห์ประมาณเนี้ยนะครับและดาวเวลาดาวพระอาทิตย์เจอกับดาวพระศุกร์เขาเรียกเป็นคู่ผ้าอ้อมไม่แห้งเป็นช่วงที่ใจง่ายเวลาเจอใครเนี่ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรับโชคเลยมันประมาณนี้ไอ้ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยนะก็ไม่น่าห่วงเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยบางทีมันมันพลาดท่าไปไม่มีการป้องกันแม่มันมันมันแม่มันคิดหนักเลยนะนะมันต้องมีการป้องกันนะเพราะว่าดาวเนี้ยเขาเรียกเป็นดาวคู่ใจง่ายนะอะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องระมัดนะแต่มุมดีก็มีเขาเรียกเป็นคู่โสรสนะคู่โสรสก็คือคู่ได้ไม่หมดอ่าได้มาเท่าไหร่ก็ได้ไม่หมดอะไรประมาณมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับนะอะไรประมาณนี้นะเอาละนะสำหรับตัวเราเองก็จบแค่นี้นะดูดาวอาทิตย์เรามาดูการเงินนะครับดาวการเงินก็คือดาวพระพุธเนาะ นะพระพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนสองเรือนเลยนะลาภผลด้วยอะไรเงี้ยเขาวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของอริ นะคือเราก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะลาภผลไม่อยู่ในเรือนของอริโอเค นะมันอาจจะหาเงินยากนะครับมันอาจจะ หาลาภผลลำบากมันอาจจะมีคู่แข่งในสายงานมันอาจจะมีปัญหาอะไรต่างๆนะก็ขอให้อดทนนะครับเพราะว่าก็ต้องบอกว่ามันจะไม่เหมือนดาวอาทิตย์เมื่อกี้เพราะดาวอาทิตย์ท่านนั้นองค์เกณฑ์แต่ว่าดาวพุธเนี่ยไม่ได้องค์เกณฑ์ไม่ได้อะไรเลยนะครับคือดาวพุธเนี่ยคือเข้ามาตกในภพเสียเลยพอภพเสียเนี่ยให้ระวังเรื่องของเอกสารสัญญาเพราะดาวพุธเป็นเรื่องของเอกสารสัญญาคำพูดคำจาบางทีพูดลอยๆเนี่ยคนได้ยินเอาเรื่องนะอ่าอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับนะอะไรประมาณนี้ก็ต้องระมัดระวังกันนะครับคือลักษณะประมาณนี้นะเอาละทีนี้ไอ้การเงินวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนอาลีเนี่ยเหงื่อออกถึงจะได้เงินก็ต้องพูดกันอย่างนี้แหละนะครับนะแล้วก็การเงินวิ่งเข้าไปอยู่ในอริการเงินขัดข้องหาเงินยากนะอะไรประมาณนี้มีคนมาเบียดเบียนเรื่องทรัพย์สินเงินทองเงินตราอะไรประมาณนี้ก็ขอให้คุมสตินะอีกเรื่องหนึ่งลาภผลใช่ไหมลาภผลมาหลีก็นั่นแหละประมูคือมันบางทีเราดูแล้วมันอาจจะขัดแย้งนะ อย่างดาวเสาร์เองเป็นเกษตรใช่ไหมชนะการแข่งขันศัตรูทุกอย่างนะแต่พอลาภะมาอยู่ในเรือนอาลีเขาเรียกว่า เอ่อลาภขัดข้องก็โอเคมันก็มีทั้งได้มีทั้งเสียอยู่ที่ว่าณตอนนั้นองศาของดาวเนี่ยที่เข้ามาอันไหนถึงก่อนนะครับถ้าคือในช่วงที่ดาวเข้ามาแล้วดาวเสาร์ของคุณเองเนี่ยนะที่กินทั้งหมดสามสิบองศาเนี่ยยังส่งกระแสไม่ถึงเนี่ยนะคุณก็ยังไม่ชนะศัตรูอ่าแต่ถ้าเกิดว่าช่วงที่ดาวเสาร์เนี่ยเข้ามาแล้ว องศาให้คุณแล้วดาวอื่นเข้ามาเขาก็ยังสามารถคุ้มครองทำให้เราได้อะไรประมาณนี้นะคือก็อย่างที่ผมบอกไปโหราศาสตร์เป็นอะไรที่ละเอียดจับหมดเลยตียางนวางลูกพิษนะครับนะองศาดาวนะดวงนวาง โอ้โห <laughs> หลายอย่าง <laughs> นะ นะอะไรประมาณนี้เอาละนะก็คือพูดง่ายว่า ก็ให้ระวังเรื่องการจับจ่ายใช้สอยแล้วกันนะครับนะรวมทั้งลาภผลด้วยนะครับเอาละเรือนคู่ครองเป็นไงบ้างนะ นะเรามาดูเรือนคู่ครองสิ ดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยก็คือราหูเนาะ นะ ก็วิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของเอ่อ ปัตตนิมรณสุภกรรมะ กรรมะ ก็ คือ เวลาปัตตนิไปกรรมะบางคนเนี่ยเขาบอกว่าทำงานจนไม่สนใจครอบครัวก็มีนะ เห็นงานเนี่ยสำคัญกว่าครอบครัวทำงานบางคนเนี่ยทำงานออกไซต์งานเนี่ยไม่กลับบ้านเลย นะเป็นเดือนๆเลยก็มีนะครับนะจนบางทีแฟนเนี่ยก็น้อยอกน้อยใจต้องมีการคุยกันนะให้ชัดเจนนะครับสำหรับกรณีนี้นะที่มีแฟนแบบไปอยู่ไซต์อะไรเงี้ยหรือคนที่เป็นแฟนคุณก็ต้องเข้าใจแล้วก็ต้องเชื่อใจกันไว้วางใจกันนะครับเพราะว่ามันเป็นในเรื่องของสายงานนะอันนี้เราก็เราก็ช่วยไม่ได้อะเนาะมันเป็นลักษณะประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปนะปัตตานีไปอยู่ในเรือนกรรมะคุณอาจจะร่วมหุ้นร่วมทุนกับคู่ แฟนก็ได้หรือมีแฟนเป็นแตงเมเลยไปไหนไปคู่นะเพราะกรรมะอย่าลืมว่ามันไม่ใช่แค่งานอย่างเดียวแปลว่าความรับผิดชอบแปลว่าการกระทำแปลว่าพฤติกรรมติดเป็นแตงเมเลยนะครับนะถ้าคุณไม่อึดอัดก็ไม่เป็นไรนะบางคนชอบก็ถือว่าดีมีความสุขไปนะแต่ทีเนี้ยราหูเนี่ยเวลามาอยู่ในภพของกรรมะนี่เขาเรียกว่าเก่งนะเป็นคนที่ทำงานเก่งวางแผนดีมีไหวพริบปฏิภาณนะพูดถึงคนที่ทำงานและแก้ไขปัญหาได้ดีแล้วแบบไม่ซื่อจนเกินไปนะ ก็ต้องให้พระราหูเนี่ยแหละเพราะว่าพระราหูเนี่ยเป็นอะไรที่เก่งมีเล่ห์มีเหลี่ยมทันคนนะครับไม่เสียเปรียบใครนะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะทีนี้ดาวเจ้าเรือนปัตตนิดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะไปอยู่ในเรือนกัมมะก็นั่นแหละนะก็สามารถที่จะมีคู่ครองได้จากสายงานก็ได้อาจจะคนเป็นโสดนะหรือว่าร่วมผู้ร่วมทุนกับคู่ครองก็ได้หรือได้รับผลดีจากเพศตรงข้ามอะอย่างนี้ก็ได้นะครับนะแต่เราต้องยอมนิดนึงนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกตนุรักเราเป็นเป็นปลัก นะครับนะแล้วก็ดาวศุกร์เล็งลัคนามันก็อาจจะมีปัญหาเรื่องครอบครัวบ้างนะแต่เจ้าเรือนไม่ได้ไปอริมรณะวินาศยังไงก็ไม่มีปัญหามากนะครับก็ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคนะครับ เรื่องอะไรกันต่อดีอ่ะดาวพระเกตเนาะ ดาวพระเกตเนี่ยอยู่ในเรือนของพันธุ นะครับถ้าคนไหนมีเซนส์เนี่ยก็น่าที่จะเอ่อมีวัตถุมงคลเนี่ยเข้ามาเยอะตอนผมมีพระเกตเข้าอยู่ในภพของพันธุนี่ก็มีคนเอาพระธาตุมาให้ผมนะ นะลูกค้าลูกค้าที่สนิทกัน นะครับเขาก็เอาพระธาตุมาให้นะมาบูชานะก็กรณีคนสวดมนต์ไหว้พระก็จะได้สิ่งดีๆวัตถุมงคลได้เครื่องพระเครื่องอะไรต่างๆนะไปงานนู่นงานนี้แล้วเขาแจกมาก็ก็มีเกณฑ์นะหรือบางคนเนี่ยอาจจะให้มันถูกโฉลกก็อาจจะมีการไหว้เจ้าที่นิดนึงนะครับนะไหว้เจ้าที่บอกกล่าวท่านนิดๆหน่อยๆนะว่าเออนะว่าเออบางทีพระเกศอยู่ตรงเนี้ยเทวดาท่านจะมีฤทธิ์ แรงท่านจะเยอะนะก็เราเวลาเราสวดมนต์ไหว้พระมันจะสื่อถึงท่านได้ง่ายเราอยากจะได้เงินเราก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินเราอยากจะได้ชื่อเสียงก็มีเกณฑ์ที่จะได้ชื่อเสียงเนาะนะเพราะว่าดาวเทวดาท่านประทานให้เราได้นะครับนะแต่บางคนเนี่ยอย่าง พระเกศเนี่ย คืออย่างที่ผมบอกก็คล้ายๆแบบเหมือนนกสองหัวนะครับเป็นได้ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นได้ทั้งยักษ์เป็นได้ทั้งมารเป็นได้ทั้งเจ้ากรรมนายเวรนะผมก็ไม่ค่อยจะวางใจพระเกศเท่าไหร่นะครับบางทีพระเกศถึงรักถึงอะไรเนี่ยช่วงนั้นผมจะสวดมนต์ไหว้พระหนักหนักนั่งสมาธิหนักนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะยังไงเพราะผมเองเนี่ยหมดตัวเพราะพระเกศมาแล้วนะเพราะในพื้นดวงผมเนี่ยพระพระเกศอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยโอ้โห ล่อซะเป็นหนี้เป็นล้านล้านเลยนะเออแต่ก็ทำให้เราหมดดีแล้วก็พระเกศอีกเนี่ยแหละนะก็คือนั่นแหละก็ในเมื่อเรามีทางเลือกใช่ไหมเราก็เอาสิ่งที่มันดีดีกว่านะสวดมนต์ไหว้พระไหว้ท่านหน่อยนะบอกกล่าวอะไรก็ว่ากันไปเจ้าที่เจ้าทางไม่มีคาถาก็ search ใน Google เดี๋ยวนี้พี่กูเนี่ยช่วยได้ทุกเรื่องนะเราก็เปิดเลย Google สวดบูชาเจ้าที่ธูปกี่ดอกอะไรบ้างอะไรเงี้ย search ไปเลยนะครับนะเอาละต่อไปนะเรามาดูกันต่ออ่ะดาวพฤหัสเนาะ ดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนปุตตะเนาะ ปุตตะวิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนอริก็ระวังเรื่องบุตรบริวารลูกน้องนะครับนะคนใกล้ชิดนะก็วางใจไม่ได้นะครับอาจจะทำให้ลำบากเรื่องของ เอ่อทรัพย์สินเงินทองเงินตราก็ได้เพราะว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะกุมกับดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับอะไรประมาณนี้นะก็ต้องระมัดระวังก็ สั่งการทำอะไรก็อาจจะมีการตรวจสอบนิดนึงอย่าปล่อยปละละเลยจนมีช่องทางให้ลูกน้องคิดไม่ดีนะเดี๋ยวมันก็จะมีปัญหาได้นะครับอีกเรื่องนึงอะไรอ่ะมรณะมรณะไปอริ นะ มรณะอริอืมเขาเรียกว่าแคล้วคลาดละกันนะแคล้วคลาดจากศัตรู นะครับไม่มีใครทำอะไรเราได้นอกจากทำเราเองนะหรือบางคนเนี่ย ถ้ามีหนี้สินเยอะๆก็มีเกณฑ์ที่จะเศร้าโศกเสียใจหรือมีความกังวลเกี่ยวเรื่องของหนี้สินนะเพราะคำว่ามรณะแปลว่าเสียใจอริแปลว่าหนี้สิน บางคนก็มีความเศร้าโศกเสียใจเกี่ยวเรื่องหนี้สินแล้วมากุมกับดาวเจ้าเรือนการเงินที่มันติดขัดอยู่แล้วรับผลที่มันติดขัดอยู่แล้วเนี่ยคุณก็มีเกณฑ์ที่จะ มีปัญหาแต่คุณก็อย่าหนีนะเพราะยังไงดาวที่เป็นเกษตรเนี่ยมันสามารถเคลียร์ได้ คุณก็คุยกับเขาตรงๆว่าเนี่ยฉันห้าเท่านี้อะไรจะประมาณเนี้ยนะขอลดต้นลดดอกขออะไรได้ไหมเพราะมันไม่ไหวจริงๆนะอะไรประมาณนี้นะครับก็ลองคุยดูนะประมาณนี้เอาละอะไรกันต่อดีนะครับ ดาวพระอังคารเนาะ ดาวพระอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนความสำเร็จ ตอนนี้ดาวเจ้าเรือนความสำเร็จเนี่ยมากุมกับดาวเจ้าเรือนคู่ครองใช่ไหม นะครับนั่นก็หมายความว่าและมาอยู่ในเรือนของการงานด้วยนะครับนั่นหมายถึงว่าชาวราศีสิงห์ ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้คู่ค้าคู่หุ้นส่วนที่ดีนะที่มีศักยภาพนะครับช่วยส่งเสริมสนับสนุนเกี่ยวเรื่องของการงานนะเพราะการงานของคุณเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะโดดเด่นมากเห็นไหมสุภาพไปอยู่ในเรือนกรรมะแล้วมากุมกับดาวเจ้าเรือนคู่ครองตรงนี้แล้วตัวเราเองก็ยังอยู่ในเรือนของปัตตานีเนี่ยมันโดดเด่นมากคุณมีเกณฑ์ที่จะดีลงานงานใหญ่นะดีลงานกับคนที่มีชื่อเสียงหรือคุณได้รับการสนับสนุนจากหัวหน้างานผลักดันเกี่ยวหน้าที่การงานอะไรต่างๆหรือได้รับมอบหมายงานอะไรต่างๆนะที่มันจะทำให้คุณเองเนี่ยประสบผลสำเร็จอะไรต่างๆนะครับถือว่าดีนะตรงนี้ถือว่าดีนะอีกเรือนหนึ่งเจ้าเรือนพันธุเนาะพันธุกรรมะก็ดีนะก็ร่วมหุ้นร่วมทุนกับญาติพี่น้องอะไรได้นะหรือการพฤติกรรมการกระทำของเราในช่วงนี้นะมีแรงเจตนาหรือมีเจตนาตำนงเต็มที่เลยเพื่อจะก่อร่างสร้างตัวนะเป็นเจ้าของกิจการนะทำให้ตัวเองประสบผลสำเร็จในชีวิตตรงนี้ถือว่าดีนะครับนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูดาวจันทร์นี้ นะคือดาวจันทร์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเจ้าเรือนวินาศเข้าภพไหนเรือนไหนก็ทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ย มีปัญหาทันทีนะครับเอาละเรามาดูในจุดที่ต้องระมัดระวังนะว่าในช่วงนี้เราจะควรจะระวังเรื่องอะไรแต่ไอ้ตรงนี้ให้ผลไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะชาวราศีสิงห์คุณก็อย่าไป เอ่อเขาเรียกวิตกกังวลหรืออะไรเลยเพราะว่าดาวเนี่ยท่านเดินสองวันครึ่งจะเป็นผลกระทบทางด้านจิตใจหรือความกังวลมากกว่าไม่ได้ออกมาเป็นรูปธรรมแบบโจ๊ะโจ๊ะเหมือนดาวใหญ่ๆเพราะดาวจันทร์เนี่ยเดินดาวจันทร์เป็นดาวความรู้สึก
เดินอาจจะเป็นความรู้สึกที่เราอยากได้ในช่วงนั้นนะอันนี้เหมือนกันความวินาศก็ให้เราระวังเกี่ยวเรื่องเรื่องนั้นมากกว่านะเอาละในช่วงของวันที่หนึ่ง นะครับไปจนถึงวันที่สามเนี่ยอยู่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบแปด วินาศอยู่อยู่อยู่ในเรือนการเงินก็ระวังเรื่องของคนมาเบียดเบียนเรื่องทรัพย์สินเงินทองหรือทำนิติกรรมสัญญาอะไรเกี่ยวเรื่องของการเงินไม่ให้คุณเสียเปรียบช่วงนี้ก็เลี่ยงๆนิดนึงนะครับต่อไปวินาศสหชะนะครับในช่วงวันที่สามถึงวันที่ห้า สิบเอ็ดนาฬิกาสองนาทีนะก็ระวังเรื่องของเพื่อนฝูงสังคมอย่าไปคอมเมนต์อย่าไปทะเลาะเบาะแว้งอย่าไปผิดใจกับเพื่อนฝูงหรือคนหมู่มากนะครับในช่วงนี้นะครับต่อไปนะครับเข้าไปในราศีพิจิกเขาเรียกพันธุนะครับในวันที่ห้าถึงวันที่เจ็ด สิบสามนาฬิกาสามสิบสี่นาทีอย่ามีปัญหากับญาติพี่น้องอย่ามีปัญหากับเพื่อนร่วมงานอย่ามีปัญหากับ คนทั่วๆไปสิ่งแวดล้อมนะเพราะพันธุเนี่ยมันเป็นเรื่องของความสนิทนะเดี๋ยวมันมันมันจะยุ่งนะครับนะต่อไปเข้าไปในราศีธนู นะครับวันที่เจ็ดถึงวันที่เก้าเวลา สิบหกนาฬิกาเจ็ดนาทีบางทีลูกน้องบุตรบริวารอาจจะทำงานให้เราไม่สำเร็จนะครับอาจจะทำเรื่องให้เราหัวเสียหรือทำให้เราถูกหัวหน้างานตำหนิคุณก็อย่าไปหัวเสียนะครับเป็นอิทธิพลของดวงดาวนะเพราะว่าวินาศปุตตะเนี่ยเขาเรียกว่าความรับผิดชอบของลูกน้องอาจจะบกพร่องหรือทำให้เราโดนตำหนิได้นะครับเอาละต่อไปนะวินาศวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของอรินะครับนะวันที่เก้าถึงวันที่สิบสอง สิบเก้านาฬิกาสามสิบสองนาทีนะวินาศอริเนี่ยมันมันมันเขาเรียกภพเสียอยู่ในภพเสียให้ทายดีเนาะนะครับก็มันมีเกณฑ์ที่เอ่อสตงศัตรูก็ที่เคยมากวนๆช่วงนี้อาจจะอย่าศึกกันแป๊บนึงนะอาจจะไม่มาวุ่นวายกับเราเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าก็ถือว่าดีนะนะครับต่อไปในราศีกุม นะวันที่สิบสองถึงวันที่สิบสี่เวลาเที่ยงสามสิบเก้านาทีนะวินาศปัตตนินะครับช่วงนี้ก็ระวังพฤติกรรมของคู่ครองนะครับว่าอาจจะ ทำให้เราเสียใจนะไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งเพราะวินาศปัตตนิมันแปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนทำให้เสียใจอ่ะออกได้หลายอย่างนะส่วนนี้ก็ต้องระมัดระวังหรือทำให้อึดอัดอ่ะไม่สบายใจนะครับต่อไปวินาศไปตกอยู่ในภพของมรณะอันนี้ดีนะครับในวันที่สิบสี่ถึงวันที่สิบหกเวลา แปดนาฬิกาสี่นาทีนะก็นั่นแหละความเจ็บไข้ได้ป่วยก็ลดไปหรือความวิตกกังวลความเครียดอะไรต่างๆก็ลดน้อยถอยถอยไปหรือมีมุมมองความคิดในแง่บวกทำให้คิดอะไรมันผ่านไปได้นะครับเอาละต่อไปในราศีเมษ นะวันที่สิบหกถึงวันที่สิบเก้าเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีวินาศวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะอย่ามีปัญหากับหลับผู้หลักผู้ใหญ่อย่าไปขอความช่วยเหลือกับผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงนี้จะไม่ให้คุณกับดวงชะตานะจ๊ะนะครับต่อไปเข้าไปในราศีพฤษภ นะวันที่สิบเก้าถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะเวลาตีห้าสิบสองนาทีนะวินาศกรรมะทำงานอะไรยังไงหรือพฤติกรรมอย่าหัวร้อนอย่าใจเร็วอย่าด่วนเซ็นสัญญาอย่าด่วนอะไรทั้งนั้นในช่วงนี้ไม่ให้คุณนะครับเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับต้องระมัดระวังนะครับต่อไปเข้าไปในราศีเมถุนนะครับในช่วงของวันที่ยี่สิบเอ็ดนะจนถึงวันที่ยี่สิบสี่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะเขาเรียกว่าวินาศลาภะ
นะช่วงนี้ก็ไม่ควรเสี่ยงโชคเสี่ยงทุนลงทุนอะไรไม่ไม่ควรนะมันจะเสียเงินเสียทองได้นะแต่ความหมายของจันทร์ที่เป็นปทุมเกณฑ์นี้ให้คุณอยู่ก็อาจจะได้ลาภปากหรืออะไรบ้างนะแต่ไม่ควรที่จะลงทุนหรืออะไรบางทีเขาเรียกวินาศอะไปลาภะมันรักษาทรัพย์ไม่อยู่เนี่ยอะไรประมาณนี้ต้องระมัดระวังเอาละต่อไปนะในวันที่ยี่สิบสี่ถึงวันที่ยี่สิบหกนะเวลาตีสองสามสิบแปดนาทีวินาศเป็นเกษตรนะครับวินาศเป็นเกษตรก็เขาเรียกว่าดวงแคล้วคลาดนะครับแต่ห้ามประมาทเองนะครับถ้าเราประมาทเองเนี่ยมันอาจจะเสียหายได้ก็ต้องระมัดระวังนะต่อไปวินาศกุมรักเลยอันนี้ไม่ดีนะในวันที่ยี่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบแปดเวลา สิบนาฬิกาสิบเก้านาทีอันนี้ไม่ดีนะวินาศกุมรักก็มันมีเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเรื่องให้เศร้าโศกเสียใจเรื่องเข้าใจผิดโอ้สารพัดนะก็ตามความหมายฮะวินาศนะครับนะเอาละแล้วก็เข้าไปในราศีกันวันที่ยี่สิบแปดถึงวันที่สิบสองวันที่สองนะมีนา สิบห้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีอ่านไปแล้วนะครับเอาละนะเดี๋ยวเรามาสรุปกันหน่อยคือดาวของชาวราศีสิงห์เนี่ยก็ต้องบอกว่า นะอาจช่วงนี้อาจจะเดือดร้อนเพราะคนใกล้ชิดนะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องท้องเดียวกันเพื่อนฝูงญาติพี่น้องอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยมีความสำเร็จอยู่ในตัวอยู่แล้วเพราะดาวอังคารคุณค่อนข้างจะเดินดี นะครับเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนสุภะไปกัมมะนะพันธุไป เอ่อกัมมะอะไรประมาณนี้อย่างเนี้ยพันธุไปกัมมะเนี่ยมันไปยุ่งวุ่นวายเกี่ยวเรื่องของญาติพี่น้องนะถ้าเกิดเรามีญาติพี่น้องหรือมีอะไรก็ปามปามเขาหน่อยช่วงนี้คุณอย่าไปมีเรื่องกับข้างบ้านจะไปมีเรื่องกับตามร้านเลินที่มันอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวมันจะทำให้เราเสียเงินเสียทองนะครับส่วนในเรื่องของแฟนเราก็ยอมนิดนึงนะเพราะว่าช่วงนี้เราอาจเพราะเราเป็นป่าเนี่ย นะมันอาจจะอ่อนแรงนิดนึงนะครับนะเท่านั้นเองนะเราก็สามารถจะผ่านพ้นอะไรต่างๆไปได้ส่วนที่ต้องระวังเราก็ระวังไปนะครับเอาละนะยังไงวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมมาผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยทุกท่านนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ ครับผมขอฝากประชาสัมพันธ์ช่องใหม่ผมนิดหนึ่งนะครับชื่อช่องอาจารย์เกตุเก้าไพ่เทพฮินดูจะเป็นการผสมผสานระหว่างไพ่เทพฮินดูกับดวงจักรราศีนะแล้วก็ออกคำพยากรณ์ออกมานะตอนนี้ก็มีผู้ติดตามอยู่ประมาณหกร้อยกว่าคนแล้วนะฮะยังไงก็ขอฝากลูกค้าหรือ เอฟ ซี ผมนะในช่องหลักช่วยกดติดตามให้หน่อยและก็ฝากอีกช่องหนึ่งชื่อช่องวันนบีวิทยูเป็นห้องเกี่ยวกับเรื่องเล่าเกี่ยวเรื่องของความเชื่อนะเรื่องระทึกฝันเรื่องหักมุมอะไรต่างๆนะอันนี้เป็นช่องเพื่อนผมเองนะยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ